วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวปวิชยาสินน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต สอง มอบหมายให้นายสุภเชษฐ์ กาญจนมณี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต สอง เป็นประธานในการประชุม PLC ของกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา เรื่องการตรวจทานเครื่องมือนิเทศตามจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต สอง สี่มุ่งห้าเสริมหกเพิ่ม พร้อมด้วยศึกษานิเทศบุคลากรกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมทานน้ำเย็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต สอง เพื่อให้ศึกษานิเทศบุคลากรกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้อง ตรวจทานเครื่องมือนิเทศตามจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต สอง สี่มุ่งห้าเสริมหกเพิ่ม ตามแผนการดำเนินการปฏิบัติงานของกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา